มาถึงแล้วครับ นี่ก็เดินทางมาถึง ท่ารถแล้ว กำลังเดินออกมา ก็เดี๋ยวผมต้องไป ขึ้นรถแท็กซี่ ไปโรงแรมต่อ เออ อากาศเย็นมากเลย เย็นกว่าที่ที่ไซที่อยู่อีกแล้วเนี่ย คุยกับเพื่อนเขาบอกว่าที่นี่อากาศจะเย็นกว่าประมาณสององศา ดีที่พกแจ็คเก็ตมาด้วยนะ ครั้งก่อนมา ไม่ได้พกมา ก็ สุดท้ายก็หลับมาในรถนิดนึงครับ ก็ค่อยยังชั่ว ทีแรกขึ้นรถมาเมารถแต่ว่าพอนั่งไปสักพักก็อาการดีขึ้น โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะนั่งรถไปที่โรงแรมกัน โอเคออกมารอรถที่ถนนใหญ่นะครับ
Tuyên bố của ông Donald Trump.
ตอนนี้ก็นั่งแก๊บมาแล้วครับ
Ông Mulino khẳng định không có gì để bàn với Mỹ
ฮานอยยามค่ำคืน
và mỗi mét vuông của quanh kênh đều thuộc về Panama và Mỹ sẽ
นั่งรถ มาประมาณ
theo đuổi sự thật này.
เกือบ เกือบสี่ชั่วโมงนะ
Tổng thống Raúl Mulino bác bỏ khả năng giảm phí cường đường đối với các tàu thuyền của Mỹ nhằm đáp trả lời đe dọa của ông Donald Trump.
ตอนนี้ก็ ใกล้เที่ยงคืนแล้ว นะครับ คนขับแก๊บเท่ มากเลย
Giới phân tích, việc Mỹ muốn đẩy mạnh quyền kiểm soát kênh đào Panama sang sử dụng vũ khí pháp lý, mặc dù các đối tác trung lập của Mỹ có quyền hành động đối với kênh đào bị đe dọa do xung đột quân sự.
ดู โทรศัพท์กลับด้านด้วย ก็เลี้ยว ซ้ายเป็นขวา ขวาเป็นซ้าย ถึงที่พักแล้วครับ ห้องอันแสนอบอุ่นของเรา ก็กลับมาที่ฮานอยนะครับ ก็กลับมาพักที่เดิมนะครับ ที่ Intercontinental นะครับ เหนื่อยมาก ครับ นี่อาหารเช้าของเราเหมือนเช่นเคย ครับ รู้สึกว่ามาทีไรเนี่ยได้ วิวมุมฝั่งนี้ตลอดเลย แต่ผมว่าก็สวยดีนะ โอเคครับ ขอ อาบน้ำนะ แล้วแช่อ่างให้หายเหนื่อยก่อน แล้วก็น่าจะหลับยาวเลย ตื่นสักเที่ยงเที่ยงพรุ่งนี้เลย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพาไปรีวิวอาหารกลางวันที่กินแล้วกัน ก็น่าจะกินในโรงแรมนี่แหละครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ